ครับสวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ได้หยังอ่ะปลูกหยังนั่น
ลูกเจ้า
สิพาพี่น้องเข้าไปหาหยังมื้อนี้
หาบักเบน
นี่ครับแพนด้าพาไปหาเบนกินส้มหมกเบนครับ เข้าป่ากินส้มหมกเบน เดี๋ยวได้กระติกคายน้ำก่อนถ้าได้น้ำไปกินนี่เด้เทื่อแค่นของเบนเนาะสั้น เนี่ยพ้นกันยนะไป แง่ไข่มดแดงครับพันมาดอกพอดี เรามาพอดีมากินส้มนำกัน บอกเล่าไว้ละ ไป สิพาไปหาบักเบนกับแพนด้าสักก่อนครับ
มันบ่ค่อยสูงปานใด พอดีกินส้มแซ่บเป็น
ใส่ให้เพิ่งหมากขึ้นไป ให้เพิ่นเบิ่งหมากกันแน่
เนี่ยคือว่า
รอดแล้วล่ะเฮา พอดีอันนี้ครับ นี่พอดีกินส้ม
จำนี่
เลยพอดีกินส้มครับ เก็บให้เรียบเลยพันสุกคักอยู่
โอ้
ใส่
เอา
สุกแล้วเดี๋ยวไปเอา ซิมเพิ่นเบิ่งน้ำดู หวานบ่ต้นนี้ ใครเนี่ยครับ
บ่ค่อยฝาด ขอต้นขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บแจพุ่นทาเด้อ มาครับเก็บบักเบนก่อน ขนาดหาเนี่ยมันสูงอะ กองมาเอา มันเป็นกงมีน้ำไง
ต้นนี้ยังบ่นี่
น้ำแท่งโอ้ นี่ครับ หากินส้มครับ ออกกำลังกายพร้อม ไอ้แพนด้าอยู่แก่นั้นเด้ออย่าไปไกลมันมี ข้างหน้าเป็น ข้างหน้ามองเก็บเป็นหน้าผาเด้ครับ ระวังเด้อ จักอาทิตย์หน้าก็ดี
ให้เฮามาก่อน
อาทิตย์หน้ามันสีแดงเลย นี่ไหมนั่นไหมนั่นไหม
ไป
นั่น
นี่บ่
หลายเลย
นี่ดี
ถือไว้นี่ถือนี่
เดี๋ยวเราใส่ไป มา เอาหิน อ๋อน้ำเขา
เห็นบ่ครับเห็นบ่
โอ้ย
เจ้าเป็นกุ้งน้ำไหล ใครมันบ่ฝาดทำไมล่ะ ใครบ่เป็นบ่ฝาด
ก็เมื่อกี้ฟ้าผ่าขนาดมาแดงกว่านี้
โกไง โกไงโกไง
ก็น่ะ
บ่
เห็นละ นี่เดี๋ยวแห้งนี่คนร้ายเลย
นี่ครับ เก็บบักเบนปีกายเพิ่นว่าคือบ่มีหนามปีนี้หลายแห้งครับ กกนี่มีหนามครับมันแล้วแต่ต้นเนาะ ลางต้นก็บ่มีหนามครับ
แม่งนี่คนร้ายเลย
บ่ หลายเก็บเอาฮะเพื่อให้นะก็ยังพ้นหอม
มุดเขามายากก็ยากนะ น้ำปักหัว
<laughs> ให้กำลังใจแพนด้าด้วยครับ <laughs> ให้กำลังใจแพนด้าน้ำปักหัวกดไลค์นะกดไลค์ครับกดไลค์
อุ้ยเด้ อ๋ออู้น้ำใหญ่เหรอวะ
ได้แล้วครับกลับมาแล้ว เกือบฟ้าวครับมื้อนี้ ถ้าเบิ่งผลงานเนาะ หากเบนเฮาเกือบฟ้าวครับ ใครตาใดอยู่เลย ท่านจะสุกบันไดเนาะแพนด้า นี่ครับ มาครับ แซ่บย้อนเด้อจังซี่ก็ได้ ครับหลังจากเบิ่งเก็บเบนแล้วมาเบิ่งเก็บเห็ดเฟืองครับวันนี้ นี่พ้นปลูกเห็ดเฟืองอีกรอบใหม่อีกครับ
สูตรใหม่ของยายพ่นได้นี่ สูตรใหม่ได้นี่
ยังสูตรใหม่อีกบ่อันนี้
สูตรใหม่ได้นี่
เห็ดแปลงยาวครับอันนี้แปลงกว้าง
ใส่ขี้มันสองก้อน ใส่คู
ดอกบัวใหญ่เลย
ออกดกเนาะ โอ้ย
อันนี้คือพอดีครับนี่พอดีเก็บเลยนี่
มันสิออกไปเบิดเลยเด้น้ำก้อนขี้มัน โอ้ยโธ่หมดอันนี้ไหม ไปโอ่งไว้นี่ล่ะมันเต็มแล้วก็ปิดไว้
มักถั่วดินแต่สอนถั่วดินแล้วไหม งามอยู่ครับปลูกใส่หม่อง ปลูกเห็ดเก่านี่มันได้ปุ๋ย ผักหอมครับ เจียน แกงผักหอม ครับเป็นจั่งใดล่ะคลิปมื้อนี้เบิ่งเก็บบักเบนกับแพนด้าแล้วก็มาเก็บเห็ดเฟืองแล้วก็ เบิ่งสวนเนี่ยพ้นความนับอือเราหน่วยใหญ่เด้แล้วก็มาเบิ่งนี่แหละครับเบิ่งสวนผักอัปเดตสวนผักหลังครัวใหม่ มื้อนั้นไลฟ์สดเพิ่นว่าไปอัปเดตผักมาเบิ่งแหน่ก็เป็นจั่งซี้แหละครับเป็นจงห้องแฮงบ่ทันได้งามปานใดดอก บ่ทันเข้าที่เข้าทางปานใดครับเดี๋ยวถ้าให้มัน ใหญ่บ่สุดต้นเป็นหมากเป็นหยังพู้นเนาะจั่งสิ มาอัปเดตให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้ก็พอได้ต้มใส่มาม่าอยู่ครับพอได้เก็บหั้นเก็บนี่อยู่ ก็ คันมักก็กดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับเพื่อ จักหน่อยก็ยามหาแนวอยู่แนวกินแหละครับผักหวานก็เริ่มโป่งแล้วเด้ วันนี้ก็ลำอีหลอกแล้วก็ไปเรื่อยๆแหละครับเก็บเห็ดเก็บหยังไป เริ่มของหาก็เริ่มสิมีแล้วล่ะ ก็มื้อนี้สิฝากไว้นำส่ำนี้ซะก่อนครับขอบคุณหลายที่อยู่นำกันจนจบเนาะพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ